สวัสดีคะ่ะพี่นงมันนี้มาพบผช่องมาดามบูดีเค,ค้กอเก่าจะ้ะมันนี้มาดามกบพาพีพ่พนองเก่าคุยเรียกจะพี่นงจะ้ะวันนี้ก็จะพามาทําอาหารเวียดนามนะคะเห็ดปอเปียดสดจะเหมือนนี้วันนี้พาพีพ่พนองเห็ดปอเปียะสดโอ้ยเสียงคือเป็นเห่บเหบแบบนี้ <c oughs> ของก็หั่นเตรียมไว้แล้วเรียบย้อยพี่น้องมีผักลํา เส้นมีเนื้อไก่ฉีกแล้วก็มีแครอทแตงกวาพริกหยวกสีแดงเ้ามาเห็ดน,น้ำจิ้มกันจากพี่น้องน้ำจิ้มฮาก็มีนี่แหละบัเน่าเ้อเตรียมไว้แล้วก็มีทั่วลิสงบ่มีน้ำตาลปีบใสๆอ่ะน้ำผึ้งแทนด้วยพี่น้องอันนี้ก็ผงปรุงรสนะคะในกระนาบข้ามา,ขามเปียกจากพี่น้องตำกันเลยจ้ะ cũng thế 最多。 นี้ำจิ้มหวานนะคะน้ำจิ้มหวานหานอมเปรี้ยวน้ำมะขามมะนาวมะนาวเพิ่มความหอมนะคะหอมน้ำมะนาวน้ำลายแตกตัวเลยไปน้อกอนี้ก็น้ำพึ่งโอ้น้งใส่น้ำผึ้งนะคะ เราไม่มีน้ำตาลปี๊บจ้ะพี่น้องไม่มีน้ำตาลปีบ๊บปุงปรุงรสใส่หลายเสหลายพ,าาลลลพี่น้องต่กมาเสิมโคุลีคลีคลีให้น้ำพึ่งเขาละลายจ้ะพี่น้อง สีสันที่สงน้ำมะขามเปียกหอบพี่หมาจากบ้านน้ำสวยๆพี่น้องถ้าเราไปซื้อตามท้องตอลาดนะ้วเปนน้ำดำปิดปีพี่น้องเอ้ยอันนี้อันนี้หอมพ้วมาดามหอมพี่มาจากบ้านจากพี่น้องมะขามเปียกมะขามเปียกอยู่ในต้นเองจังไงสีสวยมากเลยสีน้ำตาลเป็นสีน้ำตาลปีพี่น้องนี่นะ ถ้าซื้อเขากินนล้วน้ำดำปิดดีต้มออกมาน้ำสีดำจ้าพี่น้องไม่รู้เขาใส่อะไรไปบ้างเนาะใสกระคามเปียกที่ซื้อเขากินนะซื้อสำริดนะพี่น้องตอนนี้เอามาจากต้นบ้านเราเองหอบมากพี่น้องหอบสีเขาสีเขาสวยสวยมากน้ำดำสีมึงก็จะหน่อยดูจานเป็นยังไง เติม,มน้ำมะขามนิดนึงพี่น้องโอ้สุดยอดเลยแซ่บเผ็ดไปน้อยนึงโคลี่โคลี่โอ้ยอยากให้พี่น้องในซิมน้ำเด็ดแซ่บอีนี้เด้อสูตรนี่เห็ดตาเม,มื่อเด้อพี่นอ้องแซ่บครับแซ่บก็ซื้อเขากินอีกว่เสียงข่อยคือเป็นแหบๆบเแบบสียงให้หายเสียงว่ามีบรรยากาศเลยพี่น้องอากาศมันหนาวแห้งเสียงข่อยคือเป็นแบบนี้ จะมาเตรียมหฮกันบ้านนี่พี่น้อง้ยน้ำจินมเสีบกันพี่น้องเ้ยแ้วพีหัพนู้นานั่น Jo. det er det. Hvad Lærer os, Julia og Martin har lavet stor bub, stor kød, kæmmer stor ind. Så, så dig og Martin, de har holder, <laughs> holder <laughs> kød. I sidste år var Julia, hun der laver mad, fire personer. ท่านถามมาปีที่แล้วว่าจัดปีใหม่บอกว่าจัดอีลาเป็นปเพื่อนเฮ็ดกับเขาเพิ่งมาเพิ่งจำว่าอะไรประศัณจำยังไงเนาะ ซาดาเป้เอฟเตอร์บีเพื่อตอนนงเซียตอนนิงเซียฟเวลแมนอย่าครฟัวันมเยะ้าซาดาฮาเอฟเตอร์นูดอซาดาบีโกเซียทลุกเกอร์แม่เฟรราเอกคเปนเฮเน Are like we? Yeah. ีนี้บริจาตได้เพี่น้องปีนี้อีหลาเฮ็ดงานปีนี้กระสิตัวไฟตัวเผือกมาปีนี้ขอเฮ็ดกับเขาอาหารเดนมาร์กมาเป็นเฮ็ดเป็นแตนวนลในละพี่น้องอาหารเดนมาร์กขอเฮ็ดตัวเป็นหรเพราะว่าของเดนมาร์กต้องอบเอาไม่พี่น้องคนปืนเต้าอุ้งปเปียนคอยใส่ต้าอุ้งปเปีนพี่น้องอ่างโอกจ้าคนใส่ระบบไรฮอนเจ้กอุ้งแสงทั้งสิงขอเฮ็ดตัเป็น คันแบบนี้ไข่ขันแบบนี้ขอถนับอยู่เพาราะว่าเมื่ได้ใส่เตาอบคันห็ดกับเขาใส่เตาอบแล้วก็เห็ดไเปลี่ยนดอกพี่นอ mất được con. Con cái mới, cái mình cần như ở đó.